เพื่อลดรถติดค่ะคุณมิ้น
การวางตารางนะครับในทุกๆ ปีของมหาสงกรานต์ปีใหม่สิ้นปีนะครับถ้าเรื่องทางหลวงเองก็ดี หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดีนะครับมีการวางแผนในการเดินทางไปอย่างดี โดยเฉพาะในงานมหาสงกรานต์นี้ครับแน่นอนว่าจะมีการเดินทางประชากรเป็นจำนวนมาก ดังนั้นครับกรมทางหลวงเองนะครับจึงแนะนำเส้นทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับว่าเราจะเดินทางไปเหนือออกตกเนี่ยจะไปเส้นทางไหนบ้างครับ มาดูเส้นทางหลักๆ เลยที่เราจะออกจากกรุงเทพมหานครขึ้นภาคเหนือนะครับในช่วงวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด นี้ ในการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางหลีกเลี่ยงจราจรที่ติดขัด ทางหลวงครับ ตอนนี้มีช้อยส์มาให้เลือกว่าทางหลวงสายหลักสายรอง ให้ประชาชนวางแผนล่วงหน้าทั้งขาไปและขากลับ อย่างเช่น กรุงเทพภาคเหนือ เส้นที่หนึ่งครับจากกรุงเทพไปรังสิตทางหลวงหมายเลขหนึ่งพหลโยธิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี มโนรมนะครับแล้วก็มุ่งหน้าเข้านครสวรรค์ เส้นที่สองครับกรุงเทพไปนนทบุรี นนทบุรีนะครับก็ไปเส้นทางด้านของทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ บางบัวทองสุพรรณบุรี เข้าสุพรรณบุรีเลี่ยงไปทางนู้นเลยนะครับเข้ามาทางชัยนาทแล้วก็มุ่งเข้าสู่นครสวรรค์เช่นเดียวกัน เส้นทางที่สามนะครับจากกรุงเทพรังสิตวังน้อยสระบุรีลพบุรี อันนี้เขาเรียกว่าเฉลียงเฉียงมาทางเส้นเกือบอีสานนะครับทางนี้ก็จะเข้าทางที่ตากฟ้ามุ่งสู่จังหวัดพิษณุโลกเลย
ใช่ค่ะ
แต่เส้นนี้เนี่ยมีการพัฒนาแล้วตอนนี้เป็นสี่เลนวิ่งได้ดีขึ้นจากแต่ก่อนนะฮะ
แล้วก็แวะถ่ายรูปกันได้สวยๆด้วยนะคะ
ครับ
ต่อไปเส้นทางที่สี่ค่ะ จากกรุงเทพไปรังสิตนะคะ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินค่ะ ก็มุ่งหน้าสู่ภาคเหนือโดยตรงเลยนะคะ เส้นทางที่ห้า เส้นทางสุดท้าย จากกรุงเทพค่ะคุณผู้ชมไปวงแหวนตะวันออกนะคะ และก็ไปที่อำเภอวังน้อยทางหลวงหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธิน จากนั้นค่ะ มุ่งหน้าสู่ทางหลวงหมายเลขสามสิบสอง แล้วก็มุ่งหน้าลงสู่ภาคเหนือกลับบ้านเราได้เลยค่ะ